Acute inflammation การอักเสบเฉียบพลัน การอักเสบเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่ตอบสนองต่ออันตราย โดยผ่านการเปลี่ยนแปลงทางระบบไหลเวียนเลือดเป็นสำคัญ การอักเสบเฉียบพลันจะเกิดขึ้นหลังจากเนื้อเยื่อได้รับบาดเจ็บ โดยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของการไหลเวียนภายในหลอดเลือด รวมทั้งขนาดของหลอดเลือดในบริเวณนั้นเกิดการหดตัวของหลอดเลือดอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะมีการขยายตัวของหลอดเลือด การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเริ่มเกิดในหลอดเลือดก่อน หลังจากนั้นจึงเกิดในหลอดเลือดฝอยตามมา การขยายตัวของหลอดเลือดนี้เป็นผลจากสารเคมีฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารตัวกลางที่สำคัญในการเพิ่ม permeability ของหลอดเลือด สร้างจากมาสต์เซลล์ ซึ่งจะเกิดตามหลักการขยายตัวของหลอดเลือดอย่างทันที ทำให้การไหลเวียนของเลือดมากขึ้น ห้าสัญญาณลักษณะอาการของการอักเสบเฉียบพลันคือ ปวด บวม แดง ร้อน และสูญเสียการทำงานของอวัยวะนั้น จากนั้นเซลล์เม็ดเลือดขาวจะแทรกผ่านผนังหลอดเลือดออกสู่ช่องว่างระหว่างเซลล์ ซึ่งกระบวนการนี้จะเกิดหลังจากหลอดเลือดขยายตัว สามารถแบ่งขั้นตอนได้คือ Margination เกิดหลังจากที่เกิด stasis ของการไหลเวียนของเลือด โดยเม็ดเลือดขาวจะอยู่กลาง ถัดมาเป็นเม็ดเลือดแดง และชั้นนอกสุดติดผนังหลอดเลือดเป็นชั้นพลาสมา Rolling หลังจากเซลล์เม็ดเลือดขาวไปอยู่ใกล้กับผนังหลอดเลือด ระยะแรกจะเกาะกันอย่างหลวมๆ ต่อมาจะติดและ rolling ไปตามผนังหลอดเลือด Adhesion ก่อนที่เซลล์เม็ดเลือดขาวออกนอกหลอดเลือด จะจับกับเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือดแน่นขึ้น โดยอาศัยแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง Adhesion Molecule ที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดขาว Train Migration เม็ดเลือดขาวออกจากหลอดเลือดไปอยู่ในเนื้อเยื่อรอบหลอดเลือด โดยเซลล์เม็ดเลือดขาวยื่นไซโตพลาสม์ผ่านรอยต่อของเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือด แทรกผ่านผนังหลอดเลือดออกมา Migration หลังจากเคลื่อนออกมาหลอดเลือดแล้ว เซลล์เม็ดเลือดขาวจะเคลื่อนไปสู่บริเวณที่มีการบาดเจ็บของเซลล์หรือเนื้อเยื่อ เกิดกระบวนการที่เซลล์เม็ดเลือดขาวเคลื่อนตัวไปยังเนื้อเยื่อที่เกิดการบาดเจ็บ ภายหลังที่ได้เคลื่อนผ่านผนังหลอดเลือดออกมาแล้ว กระบวนการดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยสารหรือปัจจัยต่างๆ ในการชักนำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเข้ามาในเนื้อเยื่อนั้น กระบวนการต่อมาเป็นกระบวนการเก็บกินและทำลายสิ่งแปลกปลอม ในกระบวนการอักเสบจะประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆที่ซับซ้อน ซึ่งต้องอาศัยเซลล์หรือเนื้อเยื่อหลายชนิด รวมทั้งสารเคมี ซึ่งทำหน้าที่เป็นสื่อ Chemical Mediator ซีโรโทนิน พบในมาสต์เซลล์ อินเทอร์โคมาฟิน และเกล็ดเลือด ผลของซีโรโทนินทำให้หลอดเลือดขยายตัว และเพิ่ม vascular permeability เหมือนกับฮิสตามีน เบรดีไคนิน ทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือด และ permeability ของหลอดเลือดเพิ่มขึ้น ยังทำให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบ และทำให้มีความรู้สึกเจ็บปวดตรงบริเวณอักเสบ เมื่อมีการบาดเจ็บ จะมีระบบการแข็งตัว ซึ่งระบบการแข็งตัวของเลือดประกอบด้วย โปรตีนในพลาสมาที่ทำงานสัมพันธ์กัน โดยเริ่มจากการกระตุ้น Hageman Factor ไปจนถึงการสร้างทรอมบิน ไฟบริน และไฟบริโนเปปไทด์ โดยไฟบรินมีบทบาทเกี่ยวข้องกับกระบวนการแข็งตัวของเลือด Complement ซี สาม บี สามารถทำหน้าที่เป็นออปโซนิน จึงมีส่วนช่วยในกระบวนการฟาโกไซโทซิส นอกจากจะถูกกระตุ้นโดยกลไกที่กล่าวมาแล้ว ยังสามารถถูกกระตุ้นได้โดยเอนไซม์เช่น ไลโซโซมอลเอนไซม์และพลาสมิน ที่สร้างจากนิวโทรฟิลส์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทั้ง Complement System และ Neutrophils ต่างสามารถทำหน้าที่ส่งเสริมการทำงานซึ่งกันและกัน หลังจากเกิดกระบวนการอักเสบเฉียบพลันอย่างสมบูรณ์แล้ว ผลที่เกิดตามมาอาจเกิดได้หลายอย่าง ขึ้นกับปัจจัยต่างๆ สามารถแบ่งได้สี่ลักษณะคือ Resolution เนื้อเยื่อกลับสู่สภาพปกติ มี Injury เล็กน้อย Exudate ถูกกำจัดโดยฟาโกไซต์และทางระบบน้ำเหลือง Scar ในกรณีบาดเจ็บรุนแรง เนื้อเยื่อที่ถูกทำลาย มีการทำลายโครงสร้างพื้นฐานในเลือด จะมีพังผืดเกิดขึ้นแทนที่ Abscess เกิดเป็นฝี ถ้าเกิดติดเชื้อที่ทำให้เกิดหนอง Chronic inflammation เกิดกระบวนการอักเสบเรื้อรัง เกิดขึ้นในกรณีที่ร่างกายไม่สามารถกำจัดสิ่งแปลกปลอมนั้นให้ออกไปจากร่างกายได้หมด สรุปกระบวนการอักเสบเฉียบพลัน ประกอบด้วยลักษณะสำคัญ สาม ประการคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือด ทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดมายังบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บมากขึ้น สอง การเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของหลอดเลือดขนาดเล็ก ทำให้สารน้ำ โปรตีน และเซลล์เม็ดเลือดขาว รั่วออกมาภายนอกหลอดเลือด สาม การเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดขาวมายังบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บ และได้รับการกระตุ้นเพื่อให้สามารถกำจัดสิ่งแปลกปลอมต่างๆได้